สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแบบมารีวิวคีย์บอร์ดให้ทุกคนได้ดูนะครับ แต่ผมแกะๆไปแล้วไง ผมก็เลยคิดว่าจะถ่ายคลิปดีกว่า เผื่อจะมีคนดูอะเออประมาณนั้น งั้นเราไปแกะเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมขอวางก่อนนะ เราตัดไปตอนที่แกะแล้วกัน นี่นะครับ นี่ก็เป็นคีย์บอร์ดของเรานะครับ ก็ <coughs> ผมนะครับจะพาไปดูนะครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มันเป็นยังไงนะ มันดียังไง มันทำอะไรได้บ้าง มันก็รู้มันทำอะไรได้บ้าง เราไปดูกันนะทุกคน นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นคีย์บอร์ดของเรานะ ก็คีย์บอร์ดตัวนี้ก็เรืองแสงครับ เป็นหัวเป็นหัว USB นะครับ ก็วันนี้ผมบอกราคาไปนะ หนึ่งร้อยนะครับ พูดความจริงเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาท ไม่แพงเลย ส่งฟรีด้วยนะ นะครับ จาก Lazada นะ ผมจะไปเสียบให้ดูเลย นี่นะครับ ผมก็แบบจะมาแล้วนะ ห้องผมก็ดูรกๆนะ เดี๋ยวให้เขามาเก็บให้ดีกว่า เสียงนะแบบ ถึงจะไม่ได้ดีอะไรมากนะ มันของราคาถูกเนาะ ถูกแต่ดีอ่ะ ดีพอใช้นะ พอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไอสัตว์ ตัด นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูปุ่มก่อนนะครับ หาเรื่องพังอีกแล้ว เนี่ย ปุ่มก็จะเป็นปุ่มอะไร น่าจะเป็นยางนะทุกคน เดี๋ยวใส่ ใส่กลับเข้าไป นี่ครับก็ <coughs> ได้แล้ว แล้วผมจะเปิดโน้ตบุ๊กของผมก่อนนะ เปิดแล้ว นี่นี่นะครับ ผมก็เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูนะ เอ๊ะ ลืมบอกไปนะครับ ว่าข้างหลังนะครับ เอ๊ะ มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟัง ลองฟัง น่าจะเป็นพลาสติกแข็งนะตัวนี้ น่าจะเป็นพลาสติกแข็ง อืม แต่ของเขาดีนะทุกคน โอ้โห ดีจริงๆ ปุ่มก็ดีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเสียบก่อน ขอเสียบก่อน แป๊บนึง เฮ้ย เออ นี่นะครับ ผมเสียบแล้วนะ คีย์บอร์ดเกมเมอร์นะครับแบบราคาถูกนะ เนี่ยทุกคนเอ้ยคาเกมแป๊บนึงนะทุกคน เมาส์ก็ ผมซื้อมาจากห้างใกล้บ้านนะ อันละห้าสิบเก้าบาท ส่วนแผ่นรองเมาส์เขาให้มานะ มันของอะไรไม่รู้ เนี่ยตัวนั้นตัวนั้น แต่ผมจะเอาแผ่นรองเมาส์ใหม่จะแบบ แบบใส่ได้ทั้งอันเลยแหละแบบเอาแบบเรืองแสงด้วยแล้วกันแผ่นรองเมาส์อะ ที่แบบจะมีไฟรอบๆนะทุกคน แบบเรืองแสงเหมือนกันนะ เมาส์ผมมีสองอันนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ <coughs> มาทดสอบอะไรดีให้ทุกคนดู ขอนึกก่อนนะ ผมคิดออกแล้วนะว่าจะทดสอบอะไรให้ทุกคนดูนะครับก็ ผมจะทดสอบเป็นปุ่มเลขนะกันนะว่า จะมีปุ่มไหนบ้างที่กดไม่ได้นะ ที่แบบของถ้ากดไม่ได้นี่ของแย่เลย เนี่ยคีย์บอร์ดอะไรเหมือนกันหมดเลย ให้ทุกคนดู อันนี้ลองแบบกดมั่วๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะลองกดไล่อีกนะ ขอโทษในเสียงเลยนะครับ นี่ก็กดดีหมดเลยนะ นี่นะทุกคนก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ท้ายคลิปที่ผมจะบอกนะผมก็จะทิ้งวาร์ปว่าเผื่อจะมีคนไปซื้อไง ทิ้งลิงก์ให้นะครับให้ เนี่ยให้ทุกคนไปซื้อหรือว่าใครจะแค่ไปดูแค่ไปทำทำเหี้ยอะไรก็เข้าไปเถอะ เขาไม่ด่าเหี้ยอะไรหรอก เดี๋ยวผมมีรูปถ่ายตอนท้ายคลิปให้ดูด้วยนะครับก็แบบปิดไฟเปิดแสงคืนเปิดทำเหี้ยอะไรนะครับ นะครับเจอกันนะครับคลิปหน้านะครับดูซิว่าคลิปหน้าจะมีอะไรก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
Don't you think it's perfect and the feeling's worth it? When we're getting down, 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 down. If everything you've searched for is right here on the dance floor, and you want it now.